นะครับ กับทุกท่านนะครับ นะครับ วันนี้นะฝนก็เพิ่งจะโปรยปลายลงมานะครับเพิ่งจะโปรยปลายลงมา ทำให้เห็นบริเวณนะครับนะลำตัวแล้วก็ผิวหนังของพ่อพลายเนี่ยก็จะ สีคล้ำนะครับนะสีดำเข้มเลยนะครับสีดำเข้มเลยนะครับ
เวลานอน
ซึ่งจากการ เมื่อเช้านี้คุณหมอก็มาทำแผลไปแล้วเนาะเมื่อเช้านี้ก็จะมีการเป็นกิจวัตรนะครับในส่วนของการมาดูแลพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับก็จะมีการย้ายจากหลักนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับกองทรายนะครับในทุกวันนะครับของเขาเนาะแล้วก็วันนี้ก็พี่ควานได้ พามาทำความคุ้นเคยนะครับมาอยู่ใกล้ๆกับคอกนะครับยืนโรงตรงนี้เนาะที่จะอยู่ใกล้ๆกับเสาตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการอาบน้ำนะครับทำความสะอาดนะรวมถึงการสร้างความคุ้นเคยนะครับกับพี่ควาน นะครับทั้ง3ท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ นะซึ่งนี่ แต่เมื่อสักครู่นี้ฝนก็ตกลงมาเยอะนะแต่ดูหูทางด้านซ้ายไม่เปียกนะฝั่งนี้ <laughs> แปลกดีเหมือนกันตกลงมาเยอะเลยนะครับเหมือนฟ้ารั่วเลย นะครับ
อาจจะเก็บหูไว้
นะอาจจะเก็บหูไว้ด้านข้างหรือเปล่าแน่ใบหู ฝนตกมาเยอะเลยนะเมื่อสักครู่นี้นะครับ สวัสดีแอดพ่อพลายพี่ควานนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ So good afternoon to everybody นะ for the stream live นะ the daily life for the quarantine. This is a day 9 of Plai Saksurin นะ who just come from the Sri Lanka นะ that come to Thailand and also stay in the quarantine นะ Today is the day 9 9 days นะ for him
ข้อศอกไม่เปื้อนไม่เปียก
นะ ใช่ตอนนี้ข้อศอกก็ไม่เปียกนะครับ So for today is very have the big heavy rain that is fall to the Thai Elephant Conservation Center นะ So it's for some area is maybe flood นะ but it's make Saksurin happy and refreshing นะ So it seems like he got shower from the mahout but this is the big shower นะ for the whole body นะ So he's really love it นะ He's really love to play in the rain นะ and also right now นะ gonna move behind นะ to see in the spot นะครับตอนนี้ก็ นะนี่ให้ดูทางด้านหลังในส่วนของข้อศอกนะครับแล้วก็หลังหูนะก็ยังไม่เปียกนะก็ยังไม่เปียกเลยฝนตกลงมาเยอะแยะแท้ๆนะครับเมื่อสักครู่นี้ <laughs> นะอาบน้ำยังไม่ทั่วนะครับเนี่ยยังอาบน้ำไม่ทั่วนะเดี๋ยวพี่ควานอาจจะไปอาบน้ำให้กับพ่อพลายใหม่นะครับเนี่ยสวัสดีทุกท่านนะครับ พ่อพลายหล่อ